สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่นะครับของวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับอ่ะเกิดเลยนะครับ วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮานอยพิเศษเด่นนะครับเด่นนะ เด่น สามกับสี่นะครับเน้นที่สามนะ สามห้าห้าสาม ชุดเจาะนะสามห้าห้าสาม สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสามนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เอาสี่เก้าเก้าสี่นะครับ ส่วนชุดวินนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลขเรียงกันเลยนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ อ่ะจดเราเลยนะครับเรียงมาเลยเรียง เรียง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  อ่าเจ็ดพันนะครับ ให้เวลาอยู่ ให้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับให้เวลาแป๊บหนึ่ง อืม อ่าครับตามนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแล้วกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ